ยินดีต้อนรับสู่วันที่ 21 ขอแสดงความยินดีกับความตั้งใจมุ่งมั่นอย่างแท้จริงของทุกๆคนที่เดินทางเพื่อพัฒนาตัวเองจนครบ 21 วัน ทุกคนยอดเยี่ยมมากจริงๆ นี่คือของขวัญที่เราอยากจะให้ทุกคน บททำสมาธิและแบบฝึกหัดอันเข้มข้นที่หลากหลาย ตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันในทุกๆวัน คุณได้รับเครื่องมือที่จะเผยให้คุณเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ในรูปแบบต่างๆในชีวิต คุณมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ได้เรียนรู้จนแน่ใจว่าความอุดมสมบูรณ์นั้นเป็นสิทธิโดยกำเนิดของคุณ คุณได้สัมผัสและพบกับความอุดมสมบูรณ์ที่รายล้อมรอบตัวคุณด้วยตัวของคุณเอง คุณรู้ว่าคุณสามารถเป็นคนหนึ่งที่ผสานความร่วมมือกับตัวตนที่สูงส่งของคุณ หรือกับเบื้องบนในการที่จะสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงในทางบวกให้แก่โลกใบนี้ วันนี้ฉันจะนำคุณผ่านการทำสมาธิแบบจินตนาการให้เห็นภาพ ให้คุณได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งจิตวิญญาณในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ ให้หยั่งรากลึกลงไปในตัวคุณ และเจริญงอกงามขึ้นทั้งทางด้านความรัก ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง หรือเรื่องใดก็ตามที่คุณปรารถนา โดยตระหนักรู้ว่าความอุดมสมบูรณ์นั้นจะเติบโตไหลเวียนงดงามได้อย่างง่ายดายและใช้ความพยายามที่น้อยมากๆ ให้คุณจัดท่านั่งให้สบาย ค่อยๆหลับตา หายใจเข้าออกช้าๆลึกๆ ปล่อยความคิดทั้งหมดทิ้งไป อนุญาตให้ตัวเองได้เห็นภาพของตัวคุณที่กำลังเดินอยู่ในทุ่งหญ้าอันสวยงามและเงียบสงบ คุณอยู่ในทุ่งหญ้านั้น และกำลังเพลิดเพลินกับความงดงามรอบๆตัว ดินในทุ่งหญ้าให้ความรู้สึกนุ่มนวลและเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของการเป็นดินที่ดี ขณะที่คุณสัมผัสดินเหล่านั้น คุณรู้สึกถึงการได้รับการโอบกอดและเชื่อมโยงกับโลกทั้งใบนี้ และสิ่งที่อยู่ในมือคุณตอนนี้ คือห่อเล็กๆมากมายที่บรรจุเมล็ดพืชหลากหลายพันธุ์ เมล็ดพืชแห่งการขอบคุณ เมล็ดพืชแห่งการชื่นชม เมล็ดพืชแห่งความรัก เมล็ดพืชแห่งความสงบสุข เมล็ดพืชแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เมล็ดพืชแห่งมิตรภาพ เมล็ดพืชแห่งการเชื่อมต่อความสัมพันธ์ พึ่งพาอาศัยกัน ความกลมเกลียวและเป็นหนึ่งเดียว เมล็ดพืชแห่งสุขภาพสุขสภาวะที่ดี การอำนวยพรและความปิติสุขทั้งมวล คุณค่อยๆแกะด้วยความทนุถนอมและตั้งใจ และโรยเมล็ดพันธุ์นั้นในมือของคุณลงในผืนดินที่เปี่ยมด้วยความอุดมสมบูรณ์ และคุณก็เชื่ออย่างเต็มหัวใจว่า หลังจากนี้เมล็ดพันธุ์ของคุณจะได้รับการดูแลจากแสงอาทิตย์ น้ำฝน ธรรมชาติทั้งมวล จนเติบโตเป็นต้นไม้ที่สง่างาม แข็งแรง สดใสและมีชีวิตชีวา คุณมีความสุขไปกับเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น ในขณะที่คุณเพลิดเพลินไปกับกลิ่นหอมสดชื่นของทุ่งหญ้าอันสุดแสนจะพิเศษนั้น ขอให้คุณกล่าวคำเหล่านี้ในใจเบาๆ ให้ก้องอยู่ภายในหัวใจของคุณ ฉันเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่มากมายและเหลือเฟือ ฉันเป็นความปิติอันมากมายด้วยความสุข ฉันใช้ชีวิตอย่างปราณีตและผาสุก ฉันเป็นความรัก อันยิ่งใหญ่กว้างไกลที่ให้อิสระ ฉันกลมเกลียว ประสานสอดคล้องอันอุดมสมบูรณ์ ฉันมีจิตใจอันเงียบสงบ ตอนนี้ให้หายใจเข้าช้าๆลึกๆ รู้สึกถึงลมหายใจที่เข้าออก บทภาวนาภาษาสันสกฤต โซ หัม โซ หัม โซ หัม หากคุณเผลอคิดหรือมีอารมณ์ความรู้สึก หรือได้ยินเสียงจากสิ่งแวดล้อมภายนอกเข้ามา ให้คุณรีบกลับมาอยู่กับมนตรา หรือความสงบสูงสุดของคุณ เราจะอยู่กับสมาธิประมาณ 5-10 นาที หลังจากนั้น เมื่อคุณได้ยินเสียงระฆัง ให้คุณกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ กลับมาที่ลมหายใจ หายใจเข้าออกช้าๆลึกๆ แล้วลืมตากลับมา ตอนนี้คุณได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านของชีวิตไว้เรียบร้อยแล้ว เมล็ดพันธุ์ที่พร้อมจะผลิดอกออกผลอย่างมหาศาลและง่ายดาย จงเชื่อมั่นว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณเชื่อมต่อ กับต้นกำเนิดของสรรพสิ่งต่างๆ คุณก็จะได้พบกับตัวตนที่แท้จริง แก่นแท้อย่างแท้จริงของตัวคุณเอง และสิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้เพื่อให้ระลึกถึงเรื่องราวมหัศจรรย์ที่พวกเราได้เรียนรู้และสำรวจด้วยกันมาทั้ง 21 วัน ขอให้โอบรับความมหัศจรรย์นี้ไว้ในใจของพวกคุณตลอดไป ว่า ฉันใช้ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์อย่างเหลือเฟือ นามัสเต